สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกลับมาอยู่กับผม babyvampire อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเฟ้นหาคนที่มีความสามารถที่จะพาผมไปสู่ที่หนึ่งเพราะตั้งแต่ที่ผมอัดคลิปมาเนี่ย ไม่เคยเลยสักครั้งที่ผมจะได้รับ Booyah ในการจัดแมตช์อันดับสูงแผนที่นี้นะครับ ไปเลย เอ้ย เอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอาว่ะ เจอด่านใหม่ด่านนี้อีกแล้วว่ะ แต่ว่าทำไมเครื่องบินมันไม่เป็นไซตามะวะเนี่ย ผมจับแมตช์คู่มานะครับ แต่ว่าเอาว่าเจออายุโอเคว่ะ โอ้โห แล้วก็เจอ พี เอส มีแต่คนดังทั้งนั้น เอาเลยไป สวัสดีครับ เอ้า เวรกรรมลืมเปิดไมค์ เออ สวัสดีครับ พี่เนมครับ ฮัลโหล ฮัลโหล พี่เนมครับ ฮัลโหล เอาว่ะ ช็อตนี้มันยังไง นี่ไง นี่ไง อีธรรมดาซะที่ไหน ลงมาก็เจอแมตช์แรก แต่คุณจะไม่คุยกับผมจริงๆเลยเหรอครับ คุณครับ เฮ้ย มิสเตอร์ Name you can to speak with me Hey หนักใจนะครับ ในการที่เราต้องการจะคุยกับใครเนี่ย แต่เขาดันไปเล่นด้วยอ่ะ คุณว่าไหมมันน่าจะมีคนมาเฉยเลยเว้ยเฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะสามนัดเพียงเท่านั้น คุณจะมายิงเพื่อนผมนะครับทำไมมันแหลกจังเลยวะเนี่ย ปืนอย่างแรง ปืนนี้อย่างแรงอ่ะ เสียงหายได้แล้วตะกี้เนี่ย เออ ช่วงนี้เป็นหวัดนะครับผม รักษาสุขภาพกายสุขภาพใจกันด้วยนะครับ ยิงใครเพื่อน
พี่พี่พี่ใช่คนลง ยูทูบ ป่ะครับ
ใช่ ทำไมน้อง โอ้โห ในที่สุดน้องก็ตอบพี่เหรอเนี่ย
ช่องช่องพี่ชื่อตัวตัวตัวเล่นอยู่นี่ครับ
อ๋อ
ช่องพี่
เอาไว้ เอาไว้พาพี่ได้บูย่าก่อนแล้วพี่จะบอก โอเคนะ
เออพี่เป็นคน ลง ยูทูบ เหรอวิว จะลองไปพิมพ์ชื่อเนี่ย
อุ๊ยอุ๊ยใครยิง
โอ้
ใครยิง เอ้า น้องแกล้งพี่อ่ะเนี่ย
ผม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 ปืนปืนปืนลั่นปืนลั่นชื่ออะไรวะ
โอ้โหไอหมอนี่ แกล้งเก่งจริงๆเลยเนี่ย
เรียน
อ่า น้องครับ
อ๋อมา
เหมือนจะอยู่กันหลายคนนะเนี่ย <laughs> บ่นอะไรกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเต็มไปหมดเลยเนี่ย
พี่พี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่ อ่า เรียกพี่ว่าเบบี้ก็ได้ครับ
ชื่อช่องเบบี้ชื่อช่องเบบี้แบบนี้เบบี้
<laughs> เดากันใหญ่เลยเว้ย
เบบี้เลยวะเบบี้เบบี้
เบบี้ vampire ไงน้อง เฮ้ย
เขาเล่น
คือพี่เพิ่งเล่นน่ะ น้องแบกพี่ได้ปะล่ะ
พี่พี่
ว่าไงครับ
พี่พี่เชิญพี่เชิญผมมาได้ปะล่ะจะกิน
ได้ ได้เลย จะเล่นกันอีกตาใช่ป่ะ
อาจจะปลอมตัวเป็นไก่เลย
พี่ไม่ได้ปลอม
ผมผมมีวอล
พี่ไม่ได้ปลอมตัวเป็นไก่ครับ พี่ไก่จริง
พี่
เหมือน
ทำไมเสียงพี่เหมือนพี่แบ็คเลยอ่ะ
แบ็คไหนอะครับ
พี่ก็ชอบแต่งตัวไก่อ่ะ
เฮ้ยนี่นายมาหาว่าการแต่งตัวของเราไก่งั้นเหรอ ดูดิ โอ้โห
คุณน้องพี่พี่
การจัดแต่งสไตล์แบบโอบิเช่
พี่
แล้วก็ตัดแต่งด้วยสีดำแดง
พี่ครับ
มีแกมขาวนิดหน่อย
พี่ครับ
อย่างเท่ ว่าไงครับ
ฮัลโหลพี่ฮัลโหล
ว่าอะไรมีอะไร
พี่แรงพี่พี่
อู้คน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 
พี่ดูพี่พูดทีละคนฮัลโหลพี่
เอาว่า ตั้งไอซ์วอลเลอร์อย่างไว
ไอซ์วอลเลอร์ก็มาว่ะ
แต่
เราต้องมาดูพี่เขาเล่นต้องดูพี่เขาเล่น
พี่
นี่ เอ๋
แก
ย น้อง เดี๋ยวพี่จะแก้แค้นให้น้องเอง
เฮ้ยล้มหนึ่งว่ะ เอ๊ะ
ชิบหายละ
เล่นเอาอีกแล้วเกมได้
อ๋อ ไปเปลี่ยนตัวละคร เอ้ย เอาว่า อย่างเท่
พี่พี่ครับพี่ลงคลิปตอนไหนอ่ะ
พี่ลงคลิปตอนหกโมงเย็นนะบอกหกโมงครึ่ง ใช่
แสดงว่าพี่ก็ต้องนอนพักผ่อนได้หรือว่าพี่หรือว่าพี่นั่งเล่นเกมอยู่วะ
อ่า
อยู่อยู่ตลอด
พี่ พี่นอนเล่นอยู่ครับ
นอนบนเตียงอะนะ
คือพี่อยากจะบอกความจริงว่า พี่อะเล่นอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเว้ย แม้กระทั่งตอนที่พี่นอนน่ะ พี่ก็สามารถนะ ร่างกายพี่มันขยับไปเอง มันก็ลุกมาเปิดคอมแล้วก็เล่นเองอ่ะ คือพี่ละเมอเล่นน่ะ น้องเข้าใจปะโหน้องกดทีมมาเลยเนี่ย น้องต้องพาพี่ได้ที่หนึ่งโอเคนะ ไว้พี่ถึงจะบอกชื่อช่องไง เอาว่ะ จุดที่ไม่เคยเปลี่ยน หลังคายังรั่วเหมือนเดิมมาเนี่ย บ้านหลังเนี้ย ฮัลโหลครับ คุณ เอ็ม จี หัวเกรียนนะครับ
อะไร
มีอะไรอยากจะพูดกับผมหรือเปล่าครับ เฮ้ย เอาว่ะ ว่าไงครับ
พี่อยู่ไกลจังครับพี่เดินมาหาผมหนึ่งก็ได้
คือพี่ติดสาวอยู่อะตอนเนี้ย
เอาเฮ้ยเจ๊เจ๊
เย็ดอ้าว
เจ๊โดน
เอ้า
พี่
เอาว่ะ มันเชียร์กันใหญ่เลยเว้ย มันวุ่นวายกันจังเลยวะ
เออเอออะไร
เฮ้ย
เออเขาไปต่อเลยไปไปไปแล้วไปเขาอยู่กับเบอร์สองไปเขาบอกว่าอะไรเดี๋ยวเนี่ยนะครับน้องเมื่อวานพี่บอก
ไป ว่า
มันคือคู่ชีวิตว่ะน้อง เอ้ย เอาว่า นี่มันคือพรหมลิขิตถูกไหม
แต่ พาพี่แบกแล้วชนะพี่ต้องบอกชื่อช่องผมมานะ
ได้เลย
กดไลค์ทุกช่องแล้วผมจะกดไลค์ให้พี่ทุกคลิปเลยอ่ะ
เสียงน้องเบามากเลยอ่ะ ช่วยพูดใกล้ๆแอมสักหน่อยได้ไหมอุ้ยคนคน
จะได้อะไรที่สุดอ่ะ
คนน้อง คนยิงคนยิง
ของช่อง ที่เราลงจากไอ้บอร์ด
อืม ด้านล่าง เจาะเลย เจาะไอ้วอ เอ้ย โดนหัว มันธรรมดาซะที่ไหนแล้ว เราจะไม่ปล่อยให้มันมีชีวิตอยู่
ไปมา
โอ๊ยอุ๊ย เจ็บ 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 เจ็บเจ็บ
เฮ้ย
เจ็บ โอ้โห มันรุนแรงมากนะ โอ๊ย อุ๊ย เจ็บ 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 เอามา เอามา
เฮ้ยที่บ้านพี่
ไม่
พี่
<laughs> ว่าไงครับ
พี่มีกี่ตัว
พี่มีแค่ตัวเดียวครับ
โอ้พี่ผมมีสิบสี่ตัว
สิบสี่เลยเหรอ
สิบสี่ครับ
เฮ้ย เอาว่ะ ไอหมอนี่สายเติมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห ดูจากตัวละครตัวละครและท่าเต้นอะไรต่างๆเนี่ย movement เยอะจัดๆแล้วแล้วมันช่วยให้เก่งขึ้นไหมครับ
ผมผมก็ไม่รู้อ่ะมันต้องฝึกฝีมือไปเรื่อยๆอ่ะพี่
น้องคิดถูก ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการฝึกฝนเว้ยถึงจะเก่งได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอากล้ามาให้
มันไม่ได้อยู่ที่การเติมหรอกว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอากล้าพี่เดี๋ยวผมไปเอากล้ามาก่อน
กล้าเลยกล้าซิกเรตอะนะ